ไก่อบไหวะเนี่ย มีกินไก่อบไห
ไก่อบไห มันจะยัดเข้าไปในไหได้ไงวะ
ได้บ้านฉันไหใหญ่
เออ เออ เอ็งลองเอา ซับไก่แล้วเอาใส่ไหไป
นี่ ซีอิ๊วดำ
อืม
นี่น้ำมันหอยหมักไก่ น้ำองุ่น
เออมีน้ำองุ่นด้วย
ใส่น้ำองุ่นด้วย
เออ เออเพิ่มกลิ่นนะ
เอากินมัน
อืม ไก่อบทานครับ
ไก่อบถ่าน
อบปีบ ไก่อบปีบ
ดู ตามร่องมือนี่เห็นไหม ตามร่องมือเลยแกไง
ล่างอย่างมือ
ล่างหาอะไรก่อไฟก่อแพะยิ่ง
นี่ไก่ครับ
นี่ไก่ของลูกน้องฉันคนนี้เขาทำงาน
เออ
โรงไก่พม่า
เออ อันนี้กำลังเตรียมขวดอยู่ครับขวดใส่น้ำ อันนี้มักไว้ก่อนครับ มักไก่ไว้ก่อน มักประมาณ
ครึ่งคืน
ครึ่งคืนแล้วเนาะ
ครึ่งคืน
น้ำองุ่นด้วยเป็นไง
ครึ่งคืนเดี๋ยวไปหาโต๊ะป่าของก่อนเมื่อคืนนี้อยู่ตีหนึ่งตีสอง
ลองดมน้ำองุ่นดูหอมไหม
หอม ลองเอาไปทำกินกันได้แค่คนไหนขี้ไม่ออกเนี่ย นี่ลูกน้องฉันขี้ไม่ออกเลยฉันจะต้องทำไว้อย่างนี้ เอามาจิ้มก่อนโอ้ไม่ใช่แม่โว้ยตากอันนี้
เอามีดเล็กๆต้องเอาเลย
จิ้ม ป้อมไม่อยู่เว้ยให้ป้อมมันจิ้มสักหน่อยป้อมมันถนัดจิ้ม
ชอบเนาะ
ป้อมชอบจิ้ม ชักไปอยู่ทางไหนตอนโต๊ะนกนอนไหนแล้วเนี่ย
จากหายหน้าหายนวดไปเลยเดี๋ยวนี้ พุงปองพุงใหญ่ เสียงเขาว่าติดหอนะ
อยู่นั่นเด้
เออเขาบอกติดหออยู่
สายรายงานมาว่างั้นแหละ
อืม
ไม่ค่อยอยู่บ้านอยู่ช่องเลยแล้วนี่
เออลูก
เดี๋ยวต้องหายางรัดไข่แล้ววะ
เนาะ
ไม่ยอมอยู่บ้านอยู่ช่องเนี่ย ติดหอใหญ่เลย
บ้านช่องมาอยู่เลย
ไก่เกยก็ไม่ขุนเข้าใกล้ดอก
อืม
เลี้ยงอย่างนี้เอาตังค์มาให้เขาเลยดีกว่าดอกลุงป้อม
เข้าไก่ก็เป็นขุนนะวะโอ้
อะไรมันจะซักทิศเท่าหมีวะเนาะ
นั่นเลย
ลุงป้อมอยู่ไหนเนาะลุงป้อมกูเนี่ย
ดูคลิปนี้แล้ว พิจารณาตัวหน่อยนะครับลุงป้อม
ลุงป้อมเนี่ยลุงป้อมเนี่ย
อย่าห่วงมันหลายหอน่ะ
ขยุงขยะก็จะไม่ค่อยไปเก็บมันหรอกเป็นนู่นเป็นอันนี้หรอกปวดโน่นเนี่ย
เออ เต็มเลยฟิวเต็มกันเลย
พอปีบเลยพี่ พี่วันนั้นมึงเอาไปให้พระมึงเอากลับมายัง
พระยืมไป
เอาที่พระยืมวันนั้นน่ะ
โอ้ยัง
เอา
พระยืม พระยืมไปทำไม
จักมองอีถามไอ้แนวนี่ไปเอาเดี๋ยวมอจะนี่นอนก่อน เออตายได้งั้น
พระยืมปีบทำไมวะ
ไม่ใช่ไปอบไก่นะเดี๋ยวที่หาไปอบไก่แกเอาไปต้มยา
โอ้ต้มยาสมุนไพรนะ
สมุนไพร
โอ้ เรื่องเติมมันแล้วนะ
ผมย
น้ำเติมยัง
ยัง
ไอ้เพื่อนลูกพี่ไปไหนลูกพี่ป้องไปไหน
ครับ
ติดหอเนาะ
ลูกพี่ไปไหน
เออหาเสา
นี่เอาขวดใส่น้ำครับ
เตา
เอาโชว์ด้วยฟิว
อ๋อไหนปีบ
โยมมาหมด
เดี๋ยวเสียบเข้าไปในไก่ครับแล้วก็จะเอาไปย่างเตา
ปีบแล้วก็เอาชามลงมาไม่ได้เด้อ
ตรงนู้นครับ
ไก่มังลำมึง
โอเคมักไก่ไปก่อนครับผม
เดี๋ยวใส่น้ำอุ่นจังหน่อย
น้ำองุ่นนี้เอา น้ำองุ่นนี้ครับเพิ่มความหอม
นี่เนี่ย
โอนา
โอ้ยขี้มูกไหล
โอนาเข้าพร้อมเนาะ
แกเอาไปเลยพวกเนี่ย ไม่เกิน6 ทุ่มน่ะ ไม่ได้นอนขี้แตก ดูมือแม่ไปดู
แล้วก็ใส่นี้ไหมเนี่ย
ผมบอกไปกินข้าวบ้านใครแม่งก็ให้นอกสำหรับ
เราดูผลงานครับ เดี๋ยวไปย่างกันครับ
ออมแล้วไหนปีบ
ปีบอยู่ไหนวะ เอา
ปีบเหรอ
ลืมปีบครับพี่น้อง อันนี้ชามกระน้ำเดี๋ยวเอาขวดตั้งครับเอาไก่เสียบ นะครับเอาขวดตั้งไว้ครับ นี่ขวดใส่น้ำ
ฟิวปีบมาหนึ่งปีบสีฟ้าหนึ่งฟิว
นี่ไก่เสียบเข้าไปครับ
เดี๋ยวปีบไหนเนี่ย
โอ้ยกูว่าแล้วหกแล้วเฮ้ยแตก
เอาไอ้ฟิว
<laughs> ขวดตกแล้ว
เรียบปีดไอ้ห่าเอ้ย
ล้างไว้ น้ำใส่มาไว้
เอาเนี่ย
โอ้ไม่ได้กินดีแล้ววันนี้ครัวอนาถา
โอ้โห ใครเขาที่เอาเนี่ยเขามีแต่ไมโครเวฟเมื่อไหร่ห่านี่ขวดกับพอขวด
ดีว่าไก่ไม่ตกด่า
ตั้งแต่งี้วะ
มาเอาไว้นั่นแหละมันเงียบเงียบได้น่ะ
อยู่ในปีบนี่แหละ
มันจะไปทะปีบข้างหนึ่ง อ่ะ
บ๊อบ
ได้ไปแล้วครับ นั่นแหละมันไม่ balance
โอ้ยบูด ไอ้เหี้ยอะไรกัน
โดนไปตั้งนานแล้วมันจะ ตำรอบสองเลย
อยู่ไหม
เอามาเลยเนี่ยที่งบน่ะ
<laughs> ถังนี่เหรอไม่
เนี่ยเอาทางปีบ
นี่ครับ เดี๋ยวรอ
โอ่งกันเลย
ชิมกับ งวมด้วยปีบ บับเข้าไป นี่
นั่งคุยเพลินนะมึง
ไก่อบปีบ
ร้อย อี6 ทุ่ม ผมต้องไปกิน
ไก่อบองุ่นครับ
ไก่อบน้ำองุ่น
สูตร ครัวอนาถา
เที่ยวกูหาต่อยเนาะ
นะครับรอ ชิมครับผม
แต่นิดเดียว
เอา
หืม
เอา
ถ่ายดูแต่ปีก็พอเลยฮะ
มาครับเสร็จแล้วครับ มันไปอาบน้ำมาแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
โคตรสวย
แล้วก็ยกมาไม่ได้ฟิวช่วยเอาถาดไปใกล้ๆมันเนาะ เอาถาดไปลองใกล้ๆมันอะ สุกแล้วครับไก่อบปี๊บรสองุ่น กดไม่ออก <laughs>
อืม
กดไม่ออกครับ นี่
แม่งค้าขวดเลย
เรียบร้อยแล้วโอ้โห
เนี่ยแกดูบั้นท้ายมันเนี่ย สุดยอด
เหลืองก็ลำช่ำ ไก่อบปี๊บอบถ่าน
วันมือจับขวดอ่ะ โอ้
รสองุ่น
ไอ้วันมือจับขวดอ่ะมันรุดลง แล้วเคย
แต่เอาออกยากหน่อย
บกขึ้นหลังคา
อืม ควนอุ้ยอุ้ยเลย มา นี่ครับเรียบร้อยครับ
ที่เหลืองนะนี่
ติดเหลืองแล้วขี้ฮะ
ของแหลม ของแหลมคมอ้าวจริง
ซับ ทำไหมดูสิ ซับเถอะ มาชิมเลย
ๆน้ำจิ้ม
อืม อันนี้จิ้ม ว่าประเทศพม่ากับประเทศไทยมันอบคือกันไหม
เป็นไง นั่นครับ
เอาไหนไปจังหันแล้ว
<laughs> เขายืมปืนปีบไปแล้ว
โอ้ ลุกมาลงอยู่
ดูว่า
โอ้
โอ้ แหม่ คนอื่นเป็น
แล้วไอ้คู่ร้อนไปไหนวะ
จาก ไอ้คนหิวก็ ไม่อยู่กินเลย
อืม
เดี๋ยวผมนะครับกินครับ
โอ้โห
รสองุ่นเป็นไงวะเออลืมบอกว่ะ
มันได้กินองุ่นเลยเนี่ย
เออ กินองุ่นเหรอ
ได้กินองุ่น ตอนเละไรวันนี้ฉันไม่ได้กินว่ะก็แม่นแล้วก็ดูในโทรศัพท์
อืม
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 ได้กินองุ่นเหรอ อร่อย
เดี๋ยวผม
นี่แหละด้วยตรงนี้ก็
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ